สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะ ก็ วันนี้จะมาเปิดตัวซีรีส์ใหม่นะคะ ก็เป็นซีรีส์ที่ชื่อว่ากัญชารักษาโรคได้จริงหรือไม่นะคะ ก็ที่รวบรวมข้อมูลมานี่ก็น่าจะทำได้ประมาณ สิบ episode เนาะ ท่านผู้ฟังท่านใดที่สนใจในเรื่องกัญชาเนาะก็ก็มามามาฟังนะคะ มันก็จะมีความรู้นะคะ เพราะว่าตัวหมอเนี่ยก็ได้รวบรวมข้อมูลเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นประวัติความเป็นมาเนาะ แล้วก็เป็นเรื่องของ การใช้กัญชาทางการแพทย์นะคะ การใช้กัญชาทางการสันทนาการรวมทั้งมีทั้งเคสคนไข้ที่เคยใช้กัญชานะคะ ได้ผลไม่ได้ผลอย่างไรนะคะ ก็ได้รวบรวมไว้มาไว้หมดแล้ว แต่จะค่อยๆนำเสนอไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะคะว่าพอดีเราจะอธิบายเป็นแบบแผนตะวันตกบูรณาการกับแผนตะวันออกนะคะ เพราะว่าตัวหมอเนี่ยได้เรียน Health Science แล้วก็เรียน Medical Science มานะคะ ซึ่งเป็นแผนตะวันตกเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็มาเรียนแพทย์แผนไทยนะคะ เรากำลังจะสอบใบประกอบโรคศิลปะแล้วล่ะ ใกล้ละ ก็ ก็จะเป็นแพทย์แผนตะวันออกเนาะ เพราะฉะนั้นการอธิบายเนี่ย การอธิบายก็จะเอาบูรณาการระหว่างแผนตะวันตกกับแผนตะวันออกนะคะ เอามามิกรวมกัน แล้วก็อธิบายเป็นคำพูดให้มันเข้าใจง่ายๆนะคะ เดี๋ยวอาจารย์หมอแพทย์แผนไทยหรือหลายท่านจะบอกว่า เออทำไมหมอพูดอะไรไม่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 ตามไม่ไม่ตามหลักการทางแพทย์แผนไทยทั้งหมดนะ เพราะว่าข้อมูลที่เรารวบรวมมาเนี่ยมีทั้งของต่างประเทศและของในไทยแล้วก็ในต่างประเทศนะ ส่วนส่วนส่วนใหญ่ก็จะมาจากในต่างประเทศนะคะ เอาละค่ะ เราก็ต้องมาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่านนะคะ คุณรู้หรือยังนะคะว่ากัญชาเนี่ยมันเป็นยารักษาโรค รู้ไหม <laughs> ติดต่างว่าติดต่างว่ามีการตอบออกมาเนาะ ก็ฟังไปล้างจานไปฟังไปซักผ้าไปฟังไปทำกับข้าวไปฟังไปถูบ้านไปก็โอเคนะคะ ได้ประโยชน์นะคะ สมัยนี้เราก็มาออกอากาศกันทางดิจิตอลเนาะ ทาง YouTube เนาะ ทาง Facebook Page เนาะ ไม่ต้องออกอากาศผ่านระบบคลื่นวิทยุแล้วเนาะ ไม่ต้องไม่ต้องเป็น เอฟ เอ็ม Stereo Multiplex เหมือนเมื่อก่อนแล้วก็สะดวกไม่ต้องไม่ว่าจะไกลแค่ไหนก็รับติดนะคะ คุณรู้ไหมว่ากัญชาเป็นยารักษาโรคนะ ถ้าเราย้อนไปสักเมื่อสัก สี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อถามว่าถามถึงกัญชาของคนทั่วๆไปเนี่ย หลายคนอาจจะบอกทันที อ๋อ รู้จัก ฉันรู้จักกัญชาดี ฉันรู้จักสิ ก็เพราะว่ากัญชาเป็นยาเสพติดไง ใช่ไหม เพราะว่ามีข่าวไล่จับกันทางหน้าหนังสือพิมพ์อยู่เสมอๆเลยเนาะ แต่ถ้าถามคนเหล่านั้นอีกครั้งว่า คุณรู้ไหมว่ากัญชานั้นเป็นยารักษาโรคด้วย แล้วก็รู้ไหมว่ามนุษยชาติเรานั้นรู้จักการใช้กัญชามาเป็นพันๆปีแล้วนะคะ ก็หลายคนก็อาจจะไม่รู้นะ จริงๆแล้วนะกัญชานะถูกนำมาใช้ ในหลากหลายฐานะนะมากมายทั่วทุกมุมโลกเกือบทุกด้านของวิถีชีวิตมนุษย์เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นด้านจิตวิจิตวิญญาณด้านพิธีกรรมทางศาสนาวัฒนธรรมเพื่อการผ่อนคลายเครียดเพิ่มรสชาติอาหารนะคะ หรือการนำเส้นใยของมันเนี่ยเอามาทำกระดาษได้เอามาทำเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเนี่ยก็ได้นะคะ บางอารยธรรมนะถึงกับยกย่องกัญชานะว่าเป็นเครื่องสักการะบูชาเทพเจ้าสูงสุดเลยนะคะ มีการขุดค้นพบหลักฐานยืนยันทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะว่ากัญชาน่ะ มีการใช้อยู่ทั่วหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอินคาโรมันกรีกยุโรปจีนอินเดียเมโสโปเตเมียเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ชาวเผ่าอัสซีเรียโบราณเนาะก็มีการใช้กัญชานะคะ ภูทักภูทักเนี่ยเขาก็เป็นนักประวัติศาสตร์นะคะชาวโรมันเชื้อสายกรีกเนาะก็ได้บันทึกว่าชาวเทรสนะคะเป็นชาวเมืองที่อาศัยอยู่ใน เขตทางเชื่อมพรมแดนสามประเทศก็คือกรีซบัลแกเรียตุรกีในปัจจุบันนั่นเองได้ได้มีการใช้กัญชาอย่างแพร่หลายมากมายเลยนะคะในอดีตนะคะ ไดออสคอริสนะคะไดออสคอริสท่านก็เป็นนายแพทย์ทหารนะ เจ้าหมอนี่ก็เขียน <laughs> คุณหมอไม่ใช่เจ้าหมอนี่คุณหมอก็ได้เขียนหนังสือเรื่อง The Materia Medica นะคะหรือตำราพืชสมุนไพรในแถบเมดิเตอร์เรเนียนซึ่งเป็นตำราสมุนไพรที่รักษาโรคได้ดีที่สุดในยุคนั้นเลยในตำรานี้ก็มีกัญชานะคะที่เป็นส่วนหนึ่งในตำรับยาของเขาด้วยค่ะ ต่อมานะคะกาเล่นนะคะเป็นแพทย์ชาวกรีกที่มีอิทธิพลต่อวิทยาศาสตร์การแพทย์ตะวันตก มานานเป็นพันๆปีนะคะมีหลักฐานว่าก็ได้จ่ายยาที่มีส่วนผสมของกัญชาให้กับผู้ป่วยของเขาด้วยนะคะมีการระบุชัดเจนเนาะจากตำราอายุรเวทของอินเดียเนาะที่ถูกกล่าวถึงในบันทึกลับของศาสนาฮินดูว่ากัญชานั้นก็เป็นพืชศักดิ์สิทธิ์สามารถใช้เป็นยานะคะแล้วก็เป็นโอสถถวายแด่พระศิวะนะคะมีชื่อเรียกกัญชาในสมัยนั้นว่าโอสถพระศิวะเลยทีเดียวเนาะมีการขุดค้นพบเศษกัญชาในถ้วยแล้วก็เครื่องปั้นดินเผานะคะแล้วก็อยู่ในในถ้ำในแถบเอ่อ เอเชียกลางอะค่ะก็สันนิษฐานว่ามนุษย์ได้เผากัญชาอยู่ด้านในสุดของถ้ำนะคะเพื่อสูดดมนะอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูภาพประกอบนิดนึงนะคะ นี่ค่ะภาพประกอบ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงอ่าค่ะนี่นะคะอันนี้เป็นอันนี้เป็นคุณหมอนะคุณหมอได้ ใช้กัญชาในการรักษาผู้ป่วยมะเร็งนะคะในต่างประเทศนะคะนี่นะคะใช้กันมานานแล้วนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือ ก็คือ คุณเกาเล่นนั่นเองนะคะคุณหมอเกาเล่นเป็นแพทย์ชาวกรีกนะคะที่มีอิทธิพลต่อวิทยาศาสตร์การแพทย์ตะวันตกมาเป็นเวลานานกว่าพันปีเลยมีหลักฐานว่าได้จ่ายยาที่มีส่วนผสมของกัญชาให้กับผู้ป่วยในโรคต่างๆนะคะอันนี้คือคุณหมอเกาเล่นนะคะ ต่อมาอันนี้ อันนี้ก็ที่บอกว่าในถ้ำในเอเชียกลางอะค่ะ ก็จะมีโครงกระดูกเห็นไหมคะ มีโครงกระดูกสูบกัญชาอยู่ในท้ายถ้ำเลยนะคะ แสดงให้เห็นถึงว่ามีการใช้กันมานานแล้วเนาะ ส่วนรูปนี้ก็เป็นรูปแม่กัญชานี่เอง เป็น ใบกัญชานะคะ หลายคนเคยเคยเสพหรือเปล่าเอ่ย วัยรุ่นยุค เก้าสิบ นี่ก็ฮิตนะ <laughs> ฮิต ฮิตมาก แต่เราไม่พูดเรื่องเสพเนาะ เราไม่พูดถึงเรื่องการเสพ เราพูดถึง การแพทย์นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวต่อไป ต่อไปจะเอา น้ำมันตัวอย่างน้ำมันกัญชามาให้ดูนะ แต่หมอไม่ได้จำหน่ายนะคะ ไม่มีจำหน่าย คือให้มาดูเป็นตัวอย่างนะคะ เป็นความรู้นะคะ แล้วก็ จะมีเคสนะคะ เคสที่ได้รวบรวมเอาไว้นะ ที่ว่าเคยผ่านการใช้กัญชานะ เป็น เป็นเรื่องจริงนะคะ ก็จะเอามา มา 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 มาทำคลิปเผยแพร่ให้ดูนะคะ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยเราจะไม่พูดในเรื่องของรัฐบาล เรื่องของ กฎกระทรวง เรื่องของกฎหมาย การแก้กฎหมาย สันทนาการไม่สันทนาการอันนี้จะไม่ขอพูดนะคะ จะขอพูดในเรื่องของการแพทย์อย่างเดียวเนาะ เอาล่ะ ในจีนเนาะ เมื่อ สี่พันเจ็ดร้อย ปีก่อนนะ จักรพรรดิชื่อจักรพรรดิเซนหนึ่งนะคะ ก็ได้บันทึกว่ากัญชานะสามารถรักษาโรคได้กว่าร้อยโรคเลยเนาะ และในปีคศสองศูนย์เจ็ดนะคะ หมอฮูโตเนาะ ซึ่งเป็นหมอชื่อดังในประวัติศาสตร์จีน ถ้าใครเคยดูหนังจีน หรือว่าเคยดูแบบ เรียนประวัติศาสตร์จีนมาก็จะรู้จักนะ หมอฮูโตเนี่ย เป็นศัลยแพทย์คนแรกของจีนเลย ก็ใช้กัญชาผสมกับไวน์เพื่อให้ผู้ป่วยเป็นยาสลบ ก่อนผ่าตัดนะคะ แต่ว่าไม่ได้ระบุว่าหมอฮูโตใช้ปริมาณเท่าไหร่นะคะ ก็เรียกได้ว่ากัญชาในการแพทย์นั้นมีหลักฐานมาเกือบทุกมุมโลกเลยนะคะ ในประเทศตะวันตกเองก็มีก็มีการเอากัญชานะมาใช้ มีการเอากัญชามาใช้ในทางการแพทย์นะคะ อย่างแพร่หลายโดยที่ประเทศอังกฤษ ไปตอนที่ไปยึด ยึดครองอินเดียเป็นอาณานิคมในคริสตศตวรรษที่สิบแปด นายแพทย์วิลเลียมนะคะ ก็พบว่าชาวอินเดียนั้นได้ใช้กัญชารักษาโรคอย่างแพร่หลายแล้วก็ได้ผลดีเนาะ แล้วเขาก็เอาเอาเอายากัญชาจากอินเดียเนี่ยกลับไปใช้ที่อังกฤษนะ ไปรักษาคนไข้ปวดข้อลมชักที่อังกฤษจนมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ โดยนายแพทย์วิลเลียมเนี่ยคุณหมอวิลเลียมเนี่ยเขาใช้สิบมิลลิกรัมนะคะ วันละสามครั้ง แล้วเขาก็ได้เขียนหนังสือที่ชื่อว่าวิธีวิธีการปรุงยาจากกัญชา เป็นหนังสือที่โด่งดังนะคะ ปลุกให้คนทั่วโลกเนี่ยรู้จักว่ากัญชาเนี่ยเป็นยาที่ดีจากธรรมชาตินะคะ ช่วงปลายศตวรรษที่สิบแปดนะ การใช้กัญชารักษาโรคก็แพร่หลายมากในประเทศตะวันตกเลย มีกันมียาจากกัญชาเนี่ย จำหน่ายอยู่ตามร้านขายยาทั่วไปที่ประชาชนสามารถหาซื้อเองได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีใบสั่งจากแพทย์เลยนะคะ ยาที่ขายที่มีส่วนผสมของกัญชาที่ไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบของตำรับยาในขณะนั้นนะ ก็มีบริษัทดังๆเยอะแยะเลยนะคะ อย่างบริษัท Parke Davis นะคะ Squibb ก็มีเนาะ สมิธบราเธอร์ก็ผลิตยากัญชาออกมาจำหน่ายนะ แล้วก็กัญชาเนี่ยนะคะก็ยังได้ถูกบรรจุอยู่ในเภสัชตำรับของประเทศอังกฤษแล้วก็ของอเมริกาด้วยนะโดยอเมริกานี่ระบุเลยว่ากัญชานั้นสามารถรักษา โรคปวดเส้นประสาทโรคเกาต์โรครูมาตอยด์บาดทะยักโรคกลัวน้ำเนาะอหิวาตกโรคลมชักแล้วก็อาการเคลื่อนไหวผิดปกติจากระบบประสาทนะคะบุคลิกภาพผิดปกติโรคซึมเศร้าภาวะถอนพิษสุราโรคจิตเภทและโรคเลือดออกมดลูกนะอันนี้อเมริกานะอเมริกาเขาก็บันทึกเอาไว้นะคะส่วนนายแพทย์เจรัสเชลเลโนนะคะแพทย์ประจำราชสำนักอังกฤษก็ได้บันทึกประสบการณ์การใช้กัญชารักษาโรคในช่วงสามสิบปีของของท่านนะคะของหมอคุณหมอก็ได้ ตีพิมพ์ลงในวารสารชื่อว่า วารสาร แลนเซ็ตในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะคะก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ ปีมาแล้ว บรรยายว่ากัญชารักษาโรคต่างๆได้ดีโดยใช้ในรูปแบบของทิงเจอร์นะคะคุณของคุณหมอเจรัสเชลเลโนเนี่ยแกใช้เป็นทิงเจอร์นะแกไม่ได้เอาใช้เป็นการสูบนะคะคุณหมอใช้ สิบห้าถึงยี่สิบ มิลลิกรัมก็พบว่าได้ผลดีในโรค ความผิดปกติทางจิตใจได้แก่การรักษาการนอนไม่หลับกระสับกระส่ายภาวะซึมเศร้าโดยเฉพาะในผู้สูงอายุเนาะก็ได้ผลดีมากเลยแล้วก็ลดความเจ็บปวดนะคะการชาให้ให้ลดและการชานะคะลดอาการปวดปวดจากระบบประสาทการปวดเรื้อรังต่างๆปวดไมเกรนเป็นตะคริวตอนกลางคืนแล้วก็รักษาโรคอื่นๆได้ด้วยเช่นโรคหอบหืดนะคะ แต่แล้วเรื่องที่ เป็นเรื่องที่ ไม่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 น่าจะเกิดก็เกิดขึ้นเนาะกัญชาทางการแพทย์ก็ได้หยุดหายไปขาดการพัฒนาต่อเนื่องเพราะเมื่ออเมริกาได้ออกกฎหมายจัดให้กัญชาเป็นยาเสพติดนะถอดถอนออกจากตำรับเภสัชตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์นะ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ แล้วก็ผลักดันให้ สหประชาชาติมีมติให้ประเทศสมาชิกทุกประเทศเนี่ยทำเช่นเดียวกับเขาเนาะในที่ประชุม Single Convention เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เนาะทำให้กัญชานั้นได้หยุดการพัฒนาทางการแพทย์ไปเนาะ แต่ถึงแม้ว่านะ กัญชาจะถูกออกกฎหมายให้เป็นยาเสพติดห้ามใช้ห้ามครอบครองแต่ก็ยังมีประชาชนส่วนหนึ่งนะคะที่แอบปลูกแอบใช้อยู่ก็เพราะว่ายังเชื่อในสรรพคุณแล้วก็ยังมีการผลักดันเคลื่อนไหวให้มีการแก้กฎหมายตลอดเวลายังยังก็กลับไปที่อเมริกาเหมือนเดิมนะคะรัฐแคลิฟอร์เนียก็ได้แก้กฎหมายให้สามารถนำกัญชามาใช้ทางการแพทย์ได้สำเร็จครั้งแรกเลยเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะคะหลังจากนั้นรัฐอื่นๆแต่ละประเทศก็ทยอยแก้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 กันไปเรื่อยๆก็ทำให้มีกัญชาทางการแพทย์อย่างแพร่หลายเพิ่มขึ้นนะเพราะว่ามันมีงานวิจัยสำคัญพบว่าในกัญชานั้นมีสารสำคัญหลายชนิดโดยเฉพาะสารแคนนาบินอยด์นะคะแล้วก็สารเตตราไฮโดรแคนนาบินอยด์นะคะ ที เอช ซี นั่นเองนะแล้วก็แคนนาบินอยด์เอ่อ แคนนาบิไดออลนะคะก็คือ ซี บี ดี นะคะแคนนาบิไดออลแล้วก็สารอนุพันธ์อื่นๆอีกมากมายกว่า สี่ร้อย แปดสิบสาม ชนิดเลยนะคะ แต่กัญชาที่ได้รับความสนใจในการแพทย์ทางวงการแพทย์ก็เพราะว่า ทุกวันนี้วงการแพทย์ได้ค้นพบแล้วว่ามนุษย์นั้นมีมีสารแคนนาบินอยด์ที่ผลิตขึ้นได้เองในร่างกายเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือมนุษย์ทุกคนมีระบบร่างกายที่เรียกว่าระบบ endocannabinoid นะคะ หรือ อี ซี เอส อี ซี เอส ค่ะ ซึ่งในระบบทางสรีระนั้นน่ะ เจ้า อี ซี เอส เนี่ยทำหน้าที่สำคัญในการควบคุมการทำงานของระบบต่างๆ รักษาความสมดุลของร่างกายนะคะ ทั้งทางตรงทางอ้อม มีต่อมรับนะคะ ตัว receptor เนี่ยกระจายอยู่ตามจุดต่างๆของร่างกายนะคะ ไอตัวเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราซ่อมแซมตัวเองได้นะ ทำให้ endocannabinoid ที่ร่างกายสร้างขึ้นเนี่ยเวลามัน บางทีคนเราเนี่ยเวลาอายุมันมากขึ้นหรือว่ามีความเสื่อมเกิดขึ้นเนี่ย endocannabinoid มันก็จะสร้างได้ลดลงใช่ไหมคะ มันก็ทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของร่างกายเนี่ยมันหย่อนลงนะ มันก็จะเกิดโรคเกิดจากความเสื่อม เช่นโรคมะเร็ง โรคเนื้องอก โรคข้อเสื่อม โรคความดัน โรคเบาหวาน สารพัดโรค จริงๆมันเกิดได้อีกจากหลายๆสาเหตุนะคะ แต่นี่คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสาเหตุนะคะ มันไม่ได้เฉพาะสาเหตุนี้สาเหตุเดียวเนาะ ซึ่งในคลิปเดิมๆเนี่ยหมอเคยบอกแล้วว่าโรคพวก ความดันเบาหวานข้อเสื่อมเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอื่นได้ด้วยนะ ไม่ใช่เฉพาะกัญชานะ เพราะว่าคลิปเราจะไม่พูดอวยกัญชาอย่างเดียวนะ มันจะมีในในร้ายมีดี ในดีมีเสียนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องฟังอะไรก็ต้องฟังให้รอบด้านนะคะ ศึกษาให้ถ่องแท้ ในร้ายก็มีดี ในดีก็มีเสีย ถ้าจะใช้กัญชาก็อย่าซื้อมาใช้เอง ก็ปรึกษาแพทย์สักนิดนึงเนาะ ปรึกษาแพทย์แผนปัจจุบันก็ได้ แพทย์แผนไทยก็ได้นะคะ เดี๋ยวนี้เขาก็มีออกใบรับรองแพทย์ให้เราได้ได้ใช้ได้เนาะ เช่นบางคนเป็นโรคนอนไม่หลับเนี่ย เป็นโรคไมเกรนเนี่ย หมอคุณหมอก็ได้ออกใบรับรองแพทย์ว่าสามารถต้องรักษาด้วยกัญชาก็สามารถทำได้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องศึกษาให้ถ่องแท้นะคะ ส่วน endocannabinoid ที่เราพบในกัญชาเนี่ย เราเรียกว่า phytocannabinoid นะคะ ซึ่งสามารถเข้าไปทดแทน แล้วก็ไปกระตุ้นการทำงานของเซลล์ประสาท ช่วยเซลล์ที่ผิดปกติไม่แข็งแรงหรือเสริมการทำงาน ทำงานร่วมกับสาร endocannabinoid ที่มีอยู่เดิมให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ แต่ละคนเนี่ยมันก็จะมี receptor ของแต่ละคนอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าบางคนก็ได้ผลเร็ว บางคนก็ได้ผลช้านะ มันไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็การใช้ปริมาณการใช้ก็แตกต่างกันออกไป คือเราไม่สามารถพูดได้ว่าอ่ะคุณหยดใต้ลิ้นสามหยดรักษาได้ทุกโรค หยดใต้ลิ้นสี่หยดอะไรเงี้ย มันไม่ได้นะ มันก็ต้องมามาหาหาหมอหน่อยเนาะ มาปรึกษานะ หรืออยากจะปรึกษาออนไลน์ก็ได้นะคะ ก็ก็ปรึกษาได้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะ เดี๋ยวหมอจะพยายามตอบ พยายามหาข้อมูลมาตอบนะคะ ในญี่ปุ่นเองนะคะ ในญี่ปุ่นเองก็มีนะ ก็มีก็มีการใช้กัญชานะคะ ไม่ใช่มีเฉพาะอเมริกา ใช้กันมานานแล้วนะคะ แล้วก็ในวงการวิทยาศาสตร์การแพทย์เนาะ ก็ได้ให้ความสำคัญกับ สารสำคัญที่อยู่ในกัญชามาก เพราะว่ามันสามารถป้องกันโรคได้จริงนะคะ ในหลายประเทศก็อนุญาตให้ใช้กัญชาในการแพทย์ได้แล้วนะ รวมถึงไทยด้วยตอนนี้ มีการลงทุนวิจัยกันมาอย่างต่อเนื่อง เก็บบันทึกเคสตัวอย่าง รักษาเชิงประจักษ์นะคะ ยิ่งมีมากเท่าไหร่ ข้อมูลเหล่านี้ก็จะมีประโยชน์ต่อมนุษยชาติ แล้วก็มีประโยชน์ต่อทุกคนบนโลกนี้ด้วยนะคะ อย่างมากเลย แต่อย่างที่บอกนะ กัญชาไม่ใช่ยาวิเศษนะคะ ไม่ใช่ยาวิเศษ ไม่สามารถหามาใช้เองได้เนาะ ยังไงก็ต้องปรึกษาแพทย์ ถ้าชอบนะคะ หรืออยากจะดูซีรีส์กัญชาต่อนะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอหน่อยเนาะ หมอทำช่อง YouTube มานานแล้ว แต่ว่าที่ผ่านมาไม่ได้ทำจริงจัง ก็ไปทำในเพจซะมากกว่า ซึ่งในเพจก็มีคนติดตาม สองเพจรวมกันก็ประมาณ ห้าหมื่น Subscribe แล้ว แต่ YouTube นี่ยังน้อยอยู่ ยังไงรบกวนหน่อยนะคะ รบกวนหน่อยนะคะ Subscribe นิดนึง เดี๋ยวจะเอากัญชามาให้ดูแน่นอนค่ะ จะมีน้ำมันกัญชาเนาะ มีวิธีใช้เนาะ ใช้ยังไงอะไรยังไง แล้วก็จะเอาเคสตัวอย่างมาให้ดูเนาะ วันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆไปก่อนเนาะ อี พี ถึง อี พี หนึ่ง นะ หมอจะทำ สิบ อี พี นะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ